สุกี้
มีแจ่วมีสุกี้แล้วมีซีฟู้ดใช่ไหม
ครับแล้วก็ซีฟู้ดครับ
อ๋ออันนี้แบบแจ่วนะคะน้ำจิ้มแจ่ว
อยู่ใส่เขาก็จะพูดเรื่องนี้บ่
น้ำจิ้มแบบสุกี้แล้วก็อันนี้แบบซีฟู้ดว่างั้น
เราเปิดเองใช่ไหมแก๊สอ่ะ ไม่เป็นนะ มันเปิดได้เลยใช่ไหมต้น
ได้แต่ว่า
อันนี้ยังไม่กล้าเปิดเลย
ติดยังแก๊ส นี่คือน้ำจิ้มคนละคนละถ้วยแบบนี้เลยใช่ไหม
บัวครับถ้วยนี้ถ้วยน้อย
มีมันมีอยู่
<laughs> มีอันนี้คือเอาไว้เติมค่ะ
อันนี้เขาเอาของมาให้ลิ้นครับ
อันนี้ไว้ให้เติม
นี่นี่ครับถ้วยน้อย
ไม่ให้จิ้มในนี้นะคะ
อ๋อน้องก็ต้องมาจุดให้ใช่ไหม
นี่นี่นี่ ถ้วยน้ำจิ้มอยู่นี่
ช่วยน้ำจิ้ม
ถ้วยแบบนี้เลยติ
อ๋ออันนั้นช่วยช่วยแบบนี้ให้ค่ะ
ทำไม่เป็น
เขาจะให้ทำเขาให้เราเทใส่ตรงนี้ใช่อย่างนี้ใช่ไหม
ให้หน่อยค่ะ
อย่างนี้ละมั้งคิดว่านะคะ
ครับใช่ครับ
ลองไปทางนู้นหน่อยน้ำจิ้มถ้วยน้ำจิ้มไปทางนู้น
สุกี้กับซีฟู้ด
บ่ต้องฟาวเราก็บนนี้ง่ายตรงนี้เนี่ยได้เลย
อ่า อืม
นี่คือสูตรครับ
ไอออดเรากับคนเมืองเลยแล้วแลนจวดจวดจวดมาหอด
แล้วก็เทน้ำจิ้ม ใส่น้ำจิ้มไปเลยครับ
เออ
ก่อนโมงปะถาหอรถตู้
น้ำหาอยู่เห็นในสิน้ำในเยี่ยวท่านเนาะ